เริ่ม
เฮ้ย
เริ่มแล้วครับ
ไส้ผลโจ๊กอะ เฮ้ย ตื้อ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  ทรี ทู วัน แปลงร่าง
เร็วๆ เขาจะไม่รอดูกันละ
เอาละครับ อันนี้จะหกสามเส้าให้ดูครับ ไอ้จูกีตาร์ แล้วคือคาเมนไรเดอร์โฟเซต
อ่า
ฉันคือคาเมนไรเดอร์โฟเซตแต่ยังทำไม่ได้ยังเป็นเด็กอยู่นะครับ
อึบอีกครั้งหนึ่ง หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า10ลงได้
11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32เอ้ยไม่ใช่
อ้าวต่อ พอแล้วลงมาได้แล้ว
40 41 42 43 44 45 46 47 48 49 50 51 52 53 54 55 56 57 58 59 59อะไร60
เออ พอแล้วลงมาได้แล้วเร็ว
61 62
ๆเดี๋ยวก็คว่ำเขาเมาลงมาเร็วๆลงมา
5 6 6 6 7 6 8 6 9 6 70 71 72 73 74 75 76
อ่า
ขอบคุณครับ
<laughs> บอกแล้วมันจะตายลงไม่สวย